lineman คว้าญาญ่าขึ้นแท่นพรีเซ็นเตอร์คนล่าสุด ก่อนรับฟังฝากกดติดตามเป็นกำลังใจกันด้วยนะคะ lineman คว้านักแสดงซุปเปอร์สตาร์ขวัญใจคนไทย อย่างญาญ่าอุรัสยา ขึ้นแท่นพรีเซนเตอร์คนล่าสุด ด้วยภาพลักษณ์ในฐานะนักแสดงมืออาชีพ ที่ได้รับการยอมรับทั้งในไทยและต่างประเทศ จากผลงานต่างๆในวงการบันเทิงมาอย่างยาวนาน รวมถึงเป็นตัวอย่างที่ดีให้กับกลุ่มแฟนคลับทุกเพศทุกวัย และเป็นหนึ่งในนักแสดงที่คนไทยทุกคนคุ้นเคยมากที่สุด ในทุกโมเมนต์ของชีวิต ตั้งแต่ตื่นจนถึงเข้านอน ทั้งหมดนี้จึงเป็นเหตุผลสำคัญที่ญาญ่าได้รับเลือกเป็นพรีเซนเตอร์ของ lineman ด้านญาญ่าเองก็ได้ให้เหตุผลในการรับงานครั้งนี้ เพราะว่าตนเองเป็นหนึ่งในผู้ใช้งานจริง ที่ใช้บริการต่างๆของ lineman เป็นประจำ ใช้ง่าย สะดวก รวดเร็ว ตอบโจทย์การให้บริการที่ครอบคลุม นอกจากนี้ยังเป็นแอปพลิเคชันที่มีจุดเริ่มต้นในประเทศไทย และช่วยสนับสนุนคนไทยอีกด้วย เมื่อมงลงที่ญาญ่าได้นั่งแท่นเป็นพรีเซนเตอร์ lineman บอกได้เลยว่าชื่อนี้มีแต่ปัง เพราะไม่ว่าจะหยิบจับอะไรก็ดูดีไปหมด เจ้าตัวยังเอ่ยปากเองเลยว่า เป็นแอปเพื่อคนไทยยิ่งต้องเชียร์ พ่อค้าแม่ค้าเตรียมรับยอดออเดอร์เข้ารัวๆ เพราะงานนี้ญาญ่ามาจับเองเลยค่ะ